คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กันสิพามาตักแบ คือเก่าเด้อค่ะเด้อ มาตักแบไปร่อนให้ลูกค้าค่ะ มื้อนี้เพิ่งมาค่ะ พี่กับพี่สาวอยู่ ออกมาสาในจักหน่อยกับว่าเชิงว่าสานะคะมาหอดปลาประมาณเก้าโมง ตัดจะตักจะเครื่องมือนี่แหละค่ะ กะจะมาจากเที่ยงก็จะกลับไปร่อนให้ลูกค้ามื้ออื่นลูกค้าเอาถังนึงอะค่ะ มากับอาวุธคือเก่าล่ะค่ะนะคะ ป้านี่เคยทายให้เบิง อี พี ที่เท่าใดก็จำบ่ได้คือกันล่ะค่ะแบบแบบแบบโดกมากเลยค่ะ เห็นบ่คะค่ะ โดกแบบบ่ต้องว่าต้องจับให้เบิงเลยอะค่ะแต่ว่าลูกก็โอเคอยู่นะ พอปีนี้มันจะประมาณนี้แหละแบนะคะ เพิ่งได้ประมาณสองจับ สองจับจับใหญ่เนี่ยค่ะเอิ้นจับมัน จับที่สามได้แค่เนี่ยค่ะเพราะว่าจะตักแบบพยายามที่ว่าบ่ให้ ได้ ใบหลายที่สุดอะค่ะเพราะว่ามันเอาไปร่อนแล้วมันก็เป็นขยะซื่อนะคะเห็นไหมคะที่ตักไปอะค่ะ เราไปร่อนไปเก็บเก็บเก็บไป ออกก็จะได้เก็บพอหลายค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มามีในมือนี่ค่ะนะคะมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะคะล็อกโซ่ยางดี ยัน ตักเพื่อนๆยันมีเพื่อนๆมาจูงเอาค่ะอยู่ข้างทางจักรยาน ก็บ่รู้ว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาได้บ่นะคะเพราะว่า แต่ถักประมาณสักสองถังอ่ะมันก็จะหนักอ่ะก็เลยขี่มาจอดไว้ก็ขี่ขึ้นไปนิดเดียวก็ออกถนนใหญ่อะค่ะ มันอาจจะมีปัญหาพอเช้าปานนี้เขายังไม่ได้ออกกำลังกายค่ะ ช่วงบ่ายๆเขาจะออกกำลังกายช่วงเช้าสิเขาอาจจะนอน เพราะว่ามันไปต่างประเทศบ่ได้อะเนาะก็เข้าใจเขาอยู่ แต่ถนนปั่นจักรยานอันนี้ก็จะคนบ่หลายทออีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคนหลายอีหลีค่ะ ประเทศนี้มักออกกำลังกายไหมคะ หลายคักแบะ อืมก็อยากให้มันหลายอย่างเสียค่ะเพราะว่า ยังมีออเดอร์อีก หลายถังอยู่สิตักไปเพื่อวันอาทิตย์น้ำเพราะวันอาทิตย์สองถัง ที่ลูกค้าเขาจะต้องเอาค่ะ วันอาทิตย์สองถังอีกวันจันทร์อีกวันจันทร์ถังหนึ่งวันอังคารถังหนึ่งเพราะว่า ถ้าจังสี่ก็คือ มันก็โอเคละถ้ามือละถัง ถ้านัดลูกค้าตอนแลง สมมติว่าถ้านัดลูกค้าช่วง ประมาณจะหกโมงแลงจ้ะ เขาก็เอาไปแล้วเขาก็ไปนั่งร่อนเขาก็ได้สดๆเลยเพราะว่า ก็บ่ฮู้วิธีเก็บเพิ่นคือกันนะพวกพี่ๆเพิ่นเก็บไอ้ แบะที่เพิ่นร่อนไว้แบบใดเมื่อวานเนี่ยได้เฮ็ดแยมตั้งกิโลนึงน่ะค่ะ มันเหี่ยวแหมมันบ่อยาก บ่รู้ว่าเก็บแบบใดมันเอาให้ลูกค้าบ่ได้แหมค่ะลูกค้าเขาก็ต้องได้แบบตึงๆจ้ะ เม็ดต้องสวยยังใช่ไหมคะ ลูกค้าของฉันต้องได้กินเม็ดใหญ่ยังใช่ไหมคะตึงๆสวยๆเมื่อวานนี่มันเหี่ยวบอกให้แฟนเอาไปไม่ยาเพิ่นก็บ่เอาไป บัดที่นี่มันก็เลยเหี่ยวไหมคะ ก็เลยถามหมู่บอกว่าเอาผ้าคลุมไว้มื้อนี้มื้อวานนี่ก็ร่อนไว้ที่ร่อนไว้ก็เหลืออยู่ เหลือประมาณโลนึงคือเก่าแหละค่ะก็ลองเบิ่งมื้อเช้ามาเบิ่งก็มันก็บ่เหี่ยวก็เลยเอาผ้าปกไว้ก่อนก็เลยว่าน่าสูตรนี้น่าจะโอใช่ไหมคะน่าจะโอเคก็เลยมื้อนี้สิตักไปเพื่อมื้ออื่น โอ้ตักไปเพื่อมื้อวันอาทิตย์สิวันเสาร์แค่ถังเดียวเพราะว่าวันอาทิตย์น่ะ ลูกค้าเอาสองถัง มันจะบ่ทัน เพราะว่าเทิงตากเทิงร่อนจังซี้ค่ะแต่พวกพี่อีกคนนึงที่เพิ่นเคยนั่นน่ะเพิ่นก็ เอาไว้สองมื้อสามมื้อเพิ่นเด้ค่ะแบบบ่ร่อนนะคะแล้วก็ไปร่อนให้ลูกค้าเพิ่นมันก็บ่เหี่ยวเด้ แต่ว่าของคนไทยบ้าน ชาแนล มันเหี่ยวแหมบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาไว้จั่งใดต้องไปถามสูตรเพิ่น ว่าเพิ่นเอาไว้จั่งใดจั่งเอาไว้ได้อันนี้มันตักไปแบบว่า เอาไปเกินบ่ได้อ่ะ ถ้ามันเสียแล้วก็เอาให้ไผมันก็น่าเกลียดแหมค่ะมันบ่งามแหมค่ะ อืม ว่านก็สิให้เพื่อนบ้านล่ะลองนั่งน้ำเบิ่ง ก็เลยเฮ็ดแยมซะเลยเฮ็ดแยมอย่างขนมปังเลยค่ะ หยอดน้ำตาลนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันยัง มันยังออก ออกความเปรี้ยวอยู่นะคะ เพราะว่าบางต้นมันก็ยังมีลูกเขียวอยู่ด้วยค่ะ ตัก ตักพยายามจะให้มันนั่น ได้อัน ใบหลาย นี่ขยะแบบนี้มันก็หล่อนเนี่ยขยะใบนี้ก็ใบสน ใบสนมันก็หล่อนออกอยู่ค่ะนอกถ้าบ่ถ้าบ่ถืองามงามมันน่ะนะถ้าถืองามงามมันมันก็หล่อนบ่ออก อันนี้มันเป็นป่าตัดนะคะป่าที่ว่าเขาตัดต้น ย้อนตัดมันก็เลยสิมีกิ่งอย่างเสียค่ะเขาสิย้อนตัด แล้วก็สิเหลือบางส่วน ก็บ่แน่ว่าปีหน้าหรือปีต่อไปเขาสิตัดบ่เขาสิเลี้ยงไว้ว่าให้มันให้มันใหญ่ไหมคะ เขาสิเลือกต้นใหญ่ๆตัดก่อน แล้วก็ปีต่อไปเขาก็ตัดเอาอีกจังซี่ไหมแล้วก็ปลูกทดแทนจังซี่ไหมคะ มันก็สิ เหมือนกับว่าหมุนเวียนแหละเพราะว่ามันใช้เวลาปลูกโดน ช่วงนี้ต้นไม้มันแบบว่า ราคามันดีอ่ะเขาก็เลยขาย มีส่วนหนึ่งมีเห็ดเหลืองน้ำเขาก็ตัดไปแล้ว ทางน้ำมูนี่แบบว่า คนที่เขามาตักขายอะค่ะเขาเข้ามาว่าฮอด ถ้ามีคนหูน่ะเขาก็เข้ามาฮอด ก็มีน้องๆที่ว่าเขามีมอเตอร์ไซค์ที่ว่าแม่เขา อยู่นี่โดนแล้วค่ะเขาก็มีขี่มอเตอร์ไซค์นำทางแบบนี้เบิ่งเห็ดแนงเสียค่ะ แต่ว่าแบเขาบ่ค่อยมาตักเขาก็จะไปป่าใหญ่เลย ถ้าตักร่อนป่าหน่อยอะมันได้ค่ะแต่ว่าถ้าตัก ขายอะต้องไปป่าใหญ่อย่างเดียวค่ะตักแบบ แบบบ่ต้องย้ายป่าแหมค่ะ ถ้าเฮามาตักจังซี่คือว่าเฮาต้องย้ายป่าเพราะว่าเฮาใส่เฮาต้องตักเอาแบบหลายๆอะค่ะอันนี้เฮาตักแค่พอร่อนให้ลูกค้าเฮากลับบ้าน มื้อนึงได้แค่ สามร้อยกว่า ถ้าบ่สามร้อยกว่าก็ เจ็ดร้อยถ้าสองถังอะค่ะ เนี่ยสิบโมงนี่ ก็สิมีลูกค้ามาเอาแฟนอยู่บ้าน ก็เลยขี่มอไซค์มาเพอลูกค้านัดสิบโมง มื้ออื่นลูกค้าบ่ทันได้นัดลูกค้าว่ารอเวลาก่อนว่าลูกค้าว่างจักโมงลูกค้าสิ ที่ เขียนมาบอก เนี่ยค่ะ ดีหลายมื้อนี้ เมื่อวานลูกเน่าหลายเลยค่ะ ไปร่อนน่ะเสียหลายหลาย เสียหลายคักเมื่อวาน อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สิตักแบค่ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คนไทยบ้าน ชาแนล เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อแม่พี่น้อง